งวะ เฮ้ย อืม แตกเดี๋ยวนะ ข้างหน้ามา อืม สองนัดเท่านั้นเฮ้ย มาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้วฮึบ ไม่ตายฮึบอืม เรียบร้อย
It tastes good like soul food. Parked up outside in the old school.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยละกันนะครับ ผมอิดนะฮะ ในวันนี้มาอยู่กับเกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผมหลายๆคนก็คงจะรู้กันแล้วนะครับผมว่าตอนนี้นะครับ Oden ในระดับ Mythic หรือว่า Oden แดงเนี่ยกลับมาขายแล้วนั่นเองนะครับคนแน่นอนนะครับในวันนี้นะครับมาอยู่กับเทคนิคการแต่งปืนอีกแล้วนั่นเองนะครับผมแต่ผมต้องย้ำก่อนนะครับว่าเทคนิคการแต่งปืนของผมเนี่ย ไม่จำเป็นต้องแต่งตามก็ได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยท่านผู้ชมสามารถที่จะแต่งตามใจชอบก็ได้นะครับผมซึ่งเซตในการแต่งของวันนี้นะครับผมผมก็เน้นในเรื่องของแบบว่า damage แบบจัดๆนะครับอะไรประมาณนี้เรื่องของการซูมเนี่ยอาจจะไม่ได้ไวสักเท่าไหร่นะครับผมอาจจะช้าไปด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าเรื่องความแรงเนี่ย very good ก่อนจะไปรับชมของแต่งกันนะครับผมก็ต้องฝากไว้คนละไลค์คนละแชร์และคนละ Subscribe ด้วยละกันนะครับมันจะเป็นกำลังใจให้แก่ผมมากเลยละกันนะไปรับชมกันเลยครับว่าของแต่ง Oden เนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างนะครับทุกคนนะก็ไปรับชมกันเลยฮะแอบกระซิบนิดนึงนะครับผมว่าอันนี้พิเศษหน่อยนะผมจะทำการเล่นสองตายท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะครับแล้วก็ลง rank Search and Destroy ด้วยนะครับไปรับชมกันเลยฮะและนี่ก็คือของแต่งทั้งหมดของ Oden นะครับก็มีประมาณนี้เลยนะครับมีทั้งหมดห้าอย่างด้วยกันนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับผมว่าผมเน้นแบบว่าความแรงนะผมไม่ได้เน้นเรื่องของซูมไวนะครับผมก็เลยใช้แบบว่าอะไรที่มันหนักๆเป็นพิเศษหน่อยนะครับอย่างแรกนะครับปากกระบอกปืนนะครับผมใช้เป็น Colossus Spencer นะครับตัวนี้ก็เป็นเก็บเสียงแล้วก็เพิ่มระยะ damage นั่นเองนะครับผมนะเวลาแบบว่าโดนตัวศัตรูเนี่ย damage มันจะได้แบบเพิ่มเข้าไปแบบจัดจ้านกันเลยนั่นเองนะครับอย่างต่อมานะครับก็จะเป็นลำกล้องปืนผมจะใช้เป็น เอ็ม ไอ พี Light Barrel Shot นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นซูมไวนะครับก็แอบใส่เข้ามาบ้างนะครับไม่งั้นมันจะซูมช้าจนเกินไปนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งยิงด้วยนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะฮะลำกล้องปืนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของพานท้ายหรือว่า stock นั่นเองนะครับผมจะใช้เป็น วาย เค เอ็ม Combat Stock นะครับตัวนี้ก็ซูมไวอย่างเดียวเลย นะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าผมไม่ใส่ซูมไวออกมาเลยเนี่ยมันอาจจะซูมช้าจนเกินไปนั่นเองนะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นเลเซอร์นะฮะผมจะใช้เป็น โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นะครับตัวนี้นะครับผมเป็นการซูมไวนะครับแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าข้อเสียก็ต้องระวังในเรื่องของเลเซอร์ใน Search Destroy เนี่ยคือแบบผมใส่เนี่ยถือว่ามีความเสี่ยงสูงนะครับเพราะว่าศัตรูเนี่ยจะมองเห็นเลเซอร์ของเราได้แบบชัดเจนเลยของแต่งอย่างสุดท้ายนะครับก็เป็น magazine ผมจะใช้เป็น Lark e t h e r i c Mag B นะครับตัวนี้ก็เพิ่มสิบความจุ magazine นั่นเองก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับของแต่งทั้งหมดนะครับก่อนจะไปเริ่มเล่นกันเนี่ยเดี๋ยวผมขอเตือนเอาไว้ก่อนละกันนะคือเอาตามตรงเนี่ยผมก็เล่นปืนกลเนี่ยไม่ค่อยจะถนัดสักเท่าไหร่นะครับถ้าเล่นไม่เก่งก็ต้องขออภัยด้วย โอเคครับ ก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผมเป็น Submit นั่นเอง นะครับผม ก็เป็น rank นะครับ Search and Destroy นะครับผมเรามาดูกันเลยดีกว่า
Destroy the objective.
นะครับว่าเราจะเล่นได้ไหม นะครับ แต่ผมบอกก่อนนะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยแตะเลยปืนกลเนี่ย คือแตะไหมก็เล่นนะฮะแต่ว่าไม่แบบว่าไม่ได้เล่นในไม่ได้เล่นในแรงเลย ครับ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเก็บเร็วเกินยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย ทึบ อยู่ไหนวะเนี่ย เอาเรียบร้อย <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไร
Nice work. Get ready for the next round.
ยังไม่ทัน ได้ทำอะไรเลยชนะแล้ว เพื่อนเก็บสี่ไปเลยโอ้โห สวยจัด โอเคครับไปกันต่อฮะอุ้ยอุ้ย
Destroy the objective. Got the bomb.
กะว่าจะไปหยิบบอมซะหน่อย ขอระเบิดสักลูกได้ไหม เฮ้ย ฮึบเรียบร้อยหนึ่งโดนลุม
Lost the bomb.
แต่มันแรงมากเลยนะครับผมแรงที่สุดของมันที่ทำได้ในใน Oden เนี่ยคือสองนัดเลยนะ
Bomb acquired.
ปืนกลบ้าอะไรสองนัดแตก <laughs> ก็ Oden เนี่ยแหละครับก็คือโดนหัวหนึ่งนัดนะฮะแล้วก็โดนตัวหนึ่งนัดเนี่ยสองเม็ดเท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าปกติแล้วเนี่ยจะอยู่ที่
Bomb has been planted. Last one. Complete the mission.
สามเม็ดนั่นเองนะครับผม ตอนนี้เพื่อนเราโดนลุมเรียบร้อย ไม่รอด รีบกู้เถอะพี่ <laughs> ผมมีน้ำใจด้วย <laughs> กู้เหอะ โอเค ตอนนี้เราแพ้ไปนะครับก็เป็นหนึ่งหนึ่งแล้วตอนนี้ อืม
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
แต่ยังไม่ค่อยตึงนะฮะยังแบบว่า พอได้อยู่นะครับ
Destroy the objective.
เราจะปาระเบิดตรงนี้นะครับตรงนี้คือมีสิทธิ์ที่จะโดนสูงนะครับผมแต่ว่าผมไม่รู้นะว่าโดนไหม นะฮะอุ้ยข้างหน้ามาครับทุกคนตรงประตู ตายยังวะ เฮ้ยอืมแตก เฮ้ย ยิงไม่โดนว่ะ
Bomb acquired.
เดี๋ยวนะข้างหน้ามาอืมสองนัดเท่านั้น ตอนนี้เพื่อนเหลือสองนะครับ ไม่ใช่เพื่อนเหลือสองดิหมายถึงว่าผมกับเพื่อนเหลือสองนะฮะ มันก็สองเหมือนกันนะครับผม สองสองนะฮะ อุ้ยสวยเพื่อน อุ้ยข้างหน้าทุกคน
Lost the bomb.
จ๊ะเอ๋ หนีไปไหนอืมไม่ตาย เวนะหนีไปได้ทุกคน อืมเกือบโดน แถบ
Got the bomb.
ดีนะเห็นก่อนไปวางเอนะฮะ
The bomb has been planted.
โอเค ถ้าผมได้ยินเสียงปุ๊บผมไปทันทีนะ เฮ้ยไม่ได้วะไกลเกิน ไกลเกินเฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วฮึบ ไม่ตายฮึบ เรียบร้อย
Stand by.
หัวแตก
U A V recon is standing by.
เก็บไปสาม เอาเรื่องจัด ขอบอมหน่อยนะ มุมเดิมเลยปาระเบิดไปครับ เผื่อโดน ไม่โดน อุ๊ยหน้าประตูมาเหรอ ผมไม่ได้ใส่หูฟังเล่นนะครับก็เอาจริงๆอะ <laughs> เวลาเล่นเนี่ยผมไม่ค่อยใส่ผมไม่ค่อยใส่หูฟังเลยนะครับ หน้ามาทุกคน อันนี้ก็เป็นข้อเสียของผมนะฮะ ผมไม่ค่อยชอบใส่หูฟังนะครับ กระโดดยิง เรียบร้อยหัวลั่นหนึ่ง อีกหนึ่งตัวอุ้ยหูสวยเพื่อน เอาไปเลยร้อยแต้มลาดเขาอะนะ <laughs> สวยเพื่อน
Nice work. Get ready for the next round.
ตอนนี้นะครับเราเปลี่ยนฝั่งแล้วนะครับฝั่งเขาเป็นคนวางนะครับผม เราเป็นคนกันนะฮะ
Defend the objective.
โอเค มาดูห้องคอมแป๊บ ยังไงบนระเบียงก็ ต้องมีทุกคน
Enemy has dropped the bomb.
จะเอ๋ อืมไม่ตาย อุ้ยข้างบนอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  ปืนอะไรวะ
The enemy has the bomb.
ข้างบนมา อืมแตก ผมมาดิ ผมอะอืมไปอีกหนึ่ง อยู่ที่เดิมเลยอะ เนี่ยมันอยู่ขวามือนะทุกคน แต่ว่าบอมตกข้างหน้านะครับ เฮ้ยมาแล้ว อืมสวยเพื่อน very good
Nice work. Get ready for the next round.
โอ้ดูเกมนี้น่าจะจบไวนะ สี่หนึ่งละก็ไม่แน่นะแต้มอาถรรพ์ <laughs> มันจะอาถรรพ์หรือเปล่า
Defend the objectives.
รอบนี้เราลงข้างล่างบ้างนะครับ แล้วก็ขึ้นห้องคอมเหมือนเดิม <laughs> ทำไปทำไมวะ ปาระเบิดแบบเผื่อโดนนะฮะ
Enemy has dropped the bomb.
โอ้ยกูจะกูจะกระซิบทำไมเนี่ย <laughs> ลืมขอโทษ มันเหลือสามตัว อุ้ยมา
Contact with enemy.
ฮันแน่อุ๊ย ฮันแน่ฮันแน่ มาไวเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย
The enemy has the bomb.
ตอนนี้มันเหลือหนึ่งนะครับ โอ้ยเพื่อนออกล่าแล้วว่ะ มันอยู่ไหนวะเนี่ย ดูเหมือนว่าเพื่อนโดนตรงมืด อุ้ย โดนกูแน่ อืมขอรัดหน่อย <laughs> โอเคครับจบ จบ <laughs> จบเร็วไปวะเนี่ยโอเคเอาเป็นว่าไปดูในเกมที่สองกันเลยดีกว่านะครับว่า
Bomb spotted.
ผมจะเล่นเนี่ยอุ๊บได้ที่หนึ่งด้วยโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูตาที่สองกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไง นะครับผมก็ ตานี้ก็เก็บไปประมาณ เท่าไหร่วะ แรงบวกทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบห้านะครับถือว่าบวกเยอะอยู่นะครับ เยอะแบบเยอะมากนะฮะเราก็ฆ่าไปเก้าตัวนะฮะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูเกมที่สองกันเลยดีกว่า let's go
Topang.
Dih,
ก็เข้ามาอยู่กันในเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
kira
นั่นเองนะครับได้เป็น
anu teko tadi terpilih.
Crash นะครับ
Saya juga aku pilih itu.
กับ Search Destroy เช่นเคย
Search and destroy.
นะฮะ ก็เพื่อนพูดอะไรไม่รู้เรื่อง <laughs> โอเค
Destroy the
เริ่มกัน เลย
Oh, cacing ini.
objective.
Oh, jin.
อุ้ยระเบิด เดี๋ยวเดินไปข้างหน้านะครับ เผื่อจะมีนะฮะ ไม่มี
Ih, bodong. Baru kita mau nembak ya.
อืมอืมแตกหนึ่งอุ้ยโอ้โหมาข้างๆ
Lost the bomb.
Keluar semua dulu.
You were the last one. Complete the mission.
อืมไม่โดน
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
โดนนำไปก่อนศูนย์หนึ่ง มีแชร์ปืนด้วย
Destroy the objective.
รวย <laughs> ยังรวย เราเล่นตรงนี้มากดีกว่านะครับ ฮึบยิงไปเผื่อโดน อุ้ยโดนนะอุ้ยโดนนะ แต่ไม่ตุย อุ้ย ใครเนี่ยสวยเพื่อนขอบคุณครับ เพื่อนก็เล่น Oden ว่ะ อุ้ยอะไรแบบแบบแสง อืมอืมอืมสวยเพื่อน ยิงไม่โดนเลย วางแล้วนะวางนะอย่ามานะอย่านะอย่าพึ่งนะ วางก่อนนะ
Bomb has been planted.
เฮ้อุ้ยพอดีเป๊ะ สุดยอดเลย
Nice work.
เพื่อน
Ready for the next round.
โอเคครับตอนนี้นะฮะเราตามมาติดๆนะครับหนึ่งหนึ่งเท่ากันแล้ว
Destroy the objective.
ผมไม่ค่อยอยากออกบียาวเลยกลัวสไนส่อง นี่ดูเหมือนว่าระเบิดจะโดนนะ เฮ้ยมาสวยเพื่อน
Bomb dropped.
ปึ๊บ จะเอ๋ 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 <laughs> ไม่มีเว้ยเฮ้ยอืมอืมโดนเม็ดหนึ่ง อืมอืมอืม กูรู้นะมึงอยู่ไหนอะอยู่นี่ไง นี่ไงอย่าปีนไอ้หนู
Yeah, boy. We got the bomb.
เพื่อนเราโดน เฮ้ย เห็นนะกูเห็น กูเห็น ไม่ทะลุวะ พลาดเลยกู
Reloading. Cover me.
แรงก็จริงนะทุกคนแต่ว่ามันลั่นช้าไปหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เข้าใจได้ วิขวา อืม อืมเรียบร้อย
Nice work. Get ready for the next round.
ดีนะเห็นแวบ หนึ่ง เกือบละเกือบผ่านละ ตอนนี้เรานำอยู่นะครับ
Destroy the objective. Bomb acquired.
Grenade. Target down.
อืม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 ไม่ตาย สวยเพื่อน อืมอืมอืมหัวหัวแตก อืมอย่าคิดว่ากูไม่เห็นมึงอย่าคิด หนีกันแล้ว กัน <laughs> มันเป็นลูกซองนะครับ
Bomb has been planted.
ไม่เสี่ยง ไม่ว่าปืนเราจะแรงแค่ไหนลูกซองมันก็เม็ดเดียวแล้ววะ อืมเรียบร้อย
Nice work. Get ready for the next round.
เน้นๆ ตอนนี้เปลี่ยนฝั่งแล้วนะครับ เรามาอยู่ฝั่งกันนะฮะ
Defend the objective.
แล้วผมวิ่งเข้า market นะครับทุกคน แล้วก็จะส่องตรงบ้านเหลือง อุ๊ย หลังกำแพงมี อืม อืม อื้อหือ เกือบตายนะ ก็คือเมื่อกี้ก็คือแบบต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วอะ กระอักเลือดจัดอะเมื่อกี้ <laughs> อุ๊ย
Grenade out.
มาไงเนี่ย อุ๊ย ไม่โดนเลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอา เฮ้ย
It's all up to you now. Finish the mission.
<laughs> อะไรวะเนี่ย งง ยิงไม่โดนเฉย เรามาดูเพื่อนดีกว่า เพื่อนเล่นโอ เออ เพื่อนเล่น Oden ด้วยนะ โอ้ย ลิ้นกูพันไปหมดแล้วเนี่ย เพื่อนเล่นโอเดนด้วยนะ
Bomb has been planted.
เออ อืม มันวางบี แต่ไม่เป็นไร เพื่อนเราแบบว่ายังนิ่งอยู่ ยังแบบว่า อุ๊ย หลังเข้า <laughs> เรียบร้อยนี่ไง มันนิ่ง กว่า
Lost that round, but it's not over yet.
เพื่อนเรานี่แบบว่านิ่งในที่นี้คือแบบเออยังเดิน
Ready up.
<laughs> มันนี่แม่งไม่เดินเลย อืม ห้าคิวนี่ถือว่าดีนะ
Defend the objectives.
ได้อยู่
Frag out.
ปาระเบิดไปฮะ เผื่อจะโดน เฮ้ย ยิงไม่โดนว่ะ เริ่มหงุดหงิดแล้วนะ เพื่อนตายต่อหน้าเลย อุ๊ย ข้างบน อันแน่ อืม ปีนมาทำไม
Changing mag.
เฮ้ย หลังเข้า อืม สไลด์ยิงเป็นไง อย่างตึง อุ้ย อื้อหือ มาไงวะเนี่ย สู้เขาเพื่อน เรารู้นายทำได้ ก็ขออภัยทุกคนด้วยแล้วกันนะ ถ้าผมแบบว่าไม่ได้พูดเยอะเหมือนคลิปอื่นๆ <laughs> คือผมค่อนข้างที่จะแบบว่าเล่นดึกแล้วนะฮะ ก็เลยไม่อยากจะพูดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เอาเป็นว่าชมผมเล่นไปอะดีแล้ว <laughs> อีกคนฟา
Enemy has dropped the bomb.
วัน อีกคน Oden ว่ะ อื
They have the bomb.
ม
Last man standing.
อื้อหื อโดน
Finish it.
โดนบัวขาวใส่ อืม ฟันไปหนึ่งที เรียบร้อย หันหลังอย่างนี้ หันหลังอย่าง นี้นี่หวาน
Nice work.
หมูเลย
Get ready for the next round.
Defend the objective.
ก็ตอนนี้สี่ต่อสองแล้วนะครับ ก็น่าจะ น่าจะไม่อาถรรพ์ <laughs> นะ
Grenade.
ขอ ขออนุญาตเลย ไม่มีคลิปลง ให้กูชนะ แบง แบง อย่างนี้ต้องแบง แบงแน่ แบง แบงดิวะ โดนนะ โดนนะ โดน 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 ไม่ตุย โดน มึงใส่พระอะไรมาเนี่ย
Bomb spotted.
ตัวนี้ต้องเป็นของเรา ตัวนี้ต้องเป็นของเรา ยิงไม่โดนเลยเฮ้ย เรียบร้อย สุดท้ายก็โดน หัวแตกไปเลยทีเดียวเชียว อุ้ยสไนซะด้วย มันอยู่ไหนวะเนี่ยอืม เอิ่ม มันเล่นซ่อนแอบปะเนี่ย <laughs> เงียบเกิน ล่าเลยแล้วกัน จะเอ๋ ไม่มี ฮัลโหล อุ๊ย เจอแล้ว อืม เรียบร้อย จบเกมไปที่ ห้าต่อสอง นะทุกคน ก็น่าจะ เก้า คิวเหมือนเดิมนะครับ นับอยู่นะเมื่อกี้ ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับ Oden นะครับ ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย